สวัสดีคะ่ะมีผู้ใช้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนาโนยูมิโก,โกนะคะอยากบอกเล่าประสบการณ์ดีๆให้กับ,<อ>บหลายๆท่านได้ฟังเขาได้ย่าชื่อพี่คะ่ะชอบประการนักษานอนค่ะค่ะพี่มีปัญหาสุขภาพาะอะไรมากคะมีมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะท,ที่สามระยะที่สามถึงกับให้คีโมโด้วยใช่ไหมคะอ่าค่ะคมผมร่วง,งผมร่วงด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นแล้วก็มีปัญหาอะไรคะ ก็ครั้งที่ผ่าครั้งที่สองเนีค่ะเมื่อ25สิาสิงหาเนี่ยหลัง<ร>จากผ่าแล้วจะไปเอาเอา,เอาแม็กออกชุดสุดท้ายอ่ะมีทางาในเรื่องของมีในเรื่องของความดันด้วยกับอะไรคะความดันเบาหวานไขมันข้เข่าเสื่อมค่ะโอ้โหเป็นโรคชุดเลยนะคะใช่ค่ะทานยูมิโกนะคะไปช่วงเวลาจากวันที่21กุมภาพันกุมาถึงวันที่ ถึงวันที่25-26ิบห้ายสิบหกมบกก็ประมาณ5-6วันนะคะก็แสดงว่าอาการต่างๆนะคะสุขภาพของพี่ดีขึ้นเลยหรอคะใช่ค่ะทุกวันนี้นะคะพี่ได้ทานยาของโรงพยาบาลไหมคะมนะทานแต่ยูมิโกของเราค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่มากนะคะที่แชร์ประสบการณ์ดีๆค่ะขอบพระคุณค่ะ